คุณแม่แต่งตัวสวยจังเลย ใส่เสื้อภูไทยบ้านดูด้วย
บ้านบ้านเบอร์อยู่ไหน
บ้านเมื่ออยู่ฮะ
บ้านเบอร์อยู่ไหน
เอาไปเอาไปพี่เต๋าไปเลยไปเลย
กาฬสินธุ์ถิ่นภูไทยบุรณอ
เอาเป็นคนกาฬสินธุ์ทีหลัง
จ้า โอ้ย
พี่น้องคนจะมาซื้อบัตรเขามาล่ะ
นางนี่เป็นเด็กน้อยหมอยโป่งบ่ทันกัน
เนี่ย ว่ากะว่าก่อนอื่นว่าหม่องม้วนๆก็นี่เนี่ยเถอะเว้ย
มันก็ลาไปหาหมอยหมองเดียวเนาะ
ว่าหม่องอื่นว่าได้ติ
ประกาศให้ไปก่อนแม่ ครูไก่มาหาคุณแม่ด้วยคุณแม่ซื้อ
คุณคุณแม่
เอ่อ คุณแม่เอาของมาฝาก
รู้สึกในมือคุณแม่จะมี ไอโฟน สิบห้านะครูไก่นะ
ไอโฟนสิบห้า ด้วยทองคำหนักสิบบาทครูไก่นะคะ ไก่เอ้ยอย่าลืมกันเด้อเฮ้ามือนี้ จะได้กันเป็นพี่เป็นน้องกันฮักกันเฮ้า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผมขอบคุณ
อ่ะมาเต๋าเอิญฮัก บักง้อมึงเอาหยังกับกูเลยเนี่ย
มาส่องสายตาคือแทนทาราลอยพอดไปเอ็ดหน้าจอยนางเอกน้อยสิหักละน้อ ผมเคยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาไอ้ส่งเงินดอกน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็น ใจเต้นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนที่ขาดไฟลง สั่งนางเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องคน ยงพอแต่คนเคยให้แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจะสั่นสายลมเอินเวินเอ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 ินสบายจะเกินหาทันทีไอ้บ่สิ่งใจส่งมาหาวาสนาเฮาน้องเฮาน้องกับนางเอกน้องน้องยังได้กว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พอจะมีหน้าก็พอจะมีก็เลยลงมากนา แต่บ่เป็นหยังชาติหาของเฮามันดอยอายและไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยเมาคอยคงคืนละลาอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนซ้อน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 นำเขา อย่าเศร้าลำพื้นมาบายในนอนทางป่ารออยู่สู่แทนไว้บ่นอนใจคือมันพอน้ำตาไหลคู่ขอลำขอแลบ่สู่น้องขอละน้องคอยตาอยู่ให้คืนคนดูแห่งใจให้แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายผู้บ่าววังไว้ดาลาลืมอายป่าผู้พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกว่างบ่ไหลลางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกสิทาถ้าตายเป็นหมาน้องกสิกดเลียนเป็นคนนกบ่ได้อายมาเด้อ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 บ่อายก็ฟังน้องแม่นโอลำจากใจลำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนภูมิใจให้คืนคงให้คืนคง
อย่าหนาบูดละ
เดี๋ยวนี้เพลง
จ้า
ติดชาร์ตอยู่ตัวนี้ยังมาแรงอยู่
เนียน
ตัวนี้หกล้านแล้ว ยังมีอีกต่อมาอีกก็คือ
นี่หลานนอนตื่นไหมจะลูก
ของบอด
จ้ะ
ของบอดเพลงหยังก่อนเฮ้ย
ยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันอาย
อยากฟังอุ้งอิงว่าอยู่
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนหน้าเท่าเป็นพญาหลอด
คือคิดพอ เอามามามาจังหวัดเนี่ย จัดดนตรีใส่ใส่ใส่ดนตรีจังหวัดเนี่ยครับผม
โอ้ย
ยืนหนึ่งเป็นเขา ยืนเมาก็คงเป็นน้อง เมื่ออายผูกแขนกินดองได้ยืนให้ห้องน้ำตาพังยาวเสียงเขาอ้านควันให้ฮักยืนมันหลอดดันสมเจ้า ยืนหนึ่งในใจแม่นเขา น้องได้ยืน วมึงเขากอดอาย
ลูกไปเมียลูกไปเมียมันใส่เสียงสูงหลายแต่ตนมัน
คนว่าดีว่าเป็นว่าไปจะได้ก็เป็นตะฟัง
เอามาให้ข่อยน้ำเนี้ย
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาไม่ได้ครับของ
ให้ตะมอนอิงและมอนเวอร์น้ำ อิง
บอสโจยมนินทร์ครับของอุ้งอิง ของอุ้งอิงจะเข้าวันที่สอง
ค่ะ
โอ้
โอ้โห
เข้าวันที่สอง
วันนี้พรุ่งนี้รู้สึกว่าจะสิ้นเดือนแล้วพรุ่งนี้แม่นบอ
แมน
พี่น้องได้ไปได้ตัวดีไป ถ้าได้ระบอกคอยได้เด้อ
โอ้ ว่าเป็นสิบอกเพิ่น
แต่พอท่านได้ตัวดีแล้วเมาน้ำข่อยหลายหลาย
ไม่ยัง
หมาน้อย
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาไม่ได้
ใช่
ครับโจยมนินทร์
โจโรมันดิน
ครับ วันที่สองนี่ของอุ้งอิงสิไปเขาอีก
พอดาพอมันลอกพอยิงลองนี่พอโจลองนี่
เออ
ไปสิล่ะ
เป็นหยังคือวางสั่น
เออ
คือน้ำไหลนี่
โอ้ย
โอ้
มวน
มวน
ดนตรี
คนก็ลองมวน
มันเป็นเพลงที่แบบว่าเข้าไปลึกซึ้งอยู่ในลำลำไส้กระเพาะใหญ่เส้นอาหารของชีเรา
โอ
โอ้
ถ้าเบิ่งเป็นอย่างปีใหม่สงกรานต์นี่เพลงนี่ติดติดฮอตฮิตอีก
้ แม่
เจ้าบ่เห็นว่าจบแบบเท่ๆ
เออเออ
ปีนั้นมาแรงจังสี่ล่ะ
บอกสิ
เออ ถ้าเบิ่งยืนนึงมันเขายืนเมาไม่ได้
เจ้าลองได้ปะ
ได้อยู่
มาให้ฟังกันนะ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็คงแม่นอายเมื่อเจ้าผู้ไข่ป้อนแค่
โอ้แขนทอดไข่
ผูกแขนทอดไข่
โอ้ย
เดียวกัน
มันจะสิบ้าไปยังไงแต่คือว่ามีเพลงเจ้าอยู่
เพลงไหน
กระเทยรุ่นพี่
ฮะ
กระเทยรุ่นพี่
จำไม่ได้ดอก
สี่ปีแล้วอ่านไป
เออนั่นแหละ
เป็นกระเทยมือใหม่
พี่น้องเขาใจกัน
เป็นลูกสายหัวแก้วหัวแหวน อยากแลน้ำคนผู้บ่าวอยากแตกสาวพอกระรับบ่ได้ โอ๊ยเป็นหนังของเว้ย